มานะครับก็ คลิปนี้ก็เป็นคลิปของวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เนาะ นะครับ ปีนี้ปีที่ 4 นะครับ เดี๋ยว มีโหมดนี้ โอเค นะครับ เดี๋ยว เรื่องที่แล้วเราเรียนกันในส่วนของการใช้อินเทอร์เน็ตเนาะ นะครับ เดี๋ยวครั้งนี้เราจะมาเรียนกันในส่วนเครื่องต่อไปคือการค้นหาข้อมูลนะครับ การค้นหาข้อมูลมันอยู่ในหนังสือหน้าอะไรอ่ะครูยังไม่เปิดหนังสือเลย ฟาดฟาดฟาด เดี๋ยวครูหาหนังสือก่อน นะครับนักเรียนก็เปิดหนังสือนะครับ หนังสือในวิชาวิทยาการคำนวณเนาะ นะครับ เรื่องการค้นหาข้อมูลนะครับ เป็นเรื่องที่ 3 ของบทนี้นะครับ เรื่องที่ 3 แล้วของบทนี้เนาะ เดี๋ยวแป๊บนึง นะครับ ได้แล้วนะครับวิชานี้นะครับจะถูกไปรวมคะแนนกับวิชาวิทยาการคำนวณวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ เดี๋ยวส่วน ปุ๊บปั๊บมาทางนี้แล้วนะครับ ส่วนของการค้นหาข้อมูลเนาะ ครูเปิดหนังสือแล้วนะจ๊ะ การค้นหาข้อมูล เดี๋ยว มันยังไม่มา มันก็ยังไม่มาให้ การค้นหาข้อมูลนะครับ มาแล้วนะ การค้นหาข้อมูลหน้า 39 นะครับ เปิดหนังสือเรียนหน้า 39 นะ อาจารย์มาดูการค้นหาข้อมูลกันก่อนครับ การค้นหาข้อมูลคืออะไรในหนังสือเรียนหน้า 39 นะครับ การค้นหาข้อมูลเขาบอกว่า การค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนั้น เราจะต้องพิมพ์ที่อยู่ของเว็บไซต์ ลงไปในโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ หากไม่ทราบที่อยู่เว็บไซต์นะครับ เราสามารถนำเว็บไซต์สืบค้นมาค้นหาข้อมูลมาใช้งานได้ เว็บไซต์ที่ได้รับความนิยมนะครับ คือเว็บไซต์ Google โดยเว็บไซต์หรือเครื่องมือที่ใช้ในการสืบค้นข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนะครับ เราเรียกว่า Search Engine เครื่องมือนี้นะครับสามารถใช้ข้อมูลได้มากมายเมื่อเปิดเว็บไซต์ Google ขึ้นมาแล้วนะครับ หน้าจอเว็บไซต์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือหน้าจอเว็บไซต์ Google นะครับ โอเคนะจ๊ะเว็บไซต์ที่ใช้ค้นหาข้อมูล ค้นหาต่างๆ ข้อมูลต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่าเว็บการ Search Engine เขาเรียกว่าการ Search Engine ตัวนี้ ซึ่งตัวเว็บใช้ที่ได้รับความนิยมก็คือเว็บ Google นักเรียนเข้าใจนะโปรดเข้าใจตรงนี้ด้วยวิธีการค้นหาก็คือ Search Engine เว็บไซต์ที่ได้รับความนิยมก็คือเว็บไซต์ Google นะครับผ่านไม่ผ่านให้กูล่ะการค้นหาข้อมูลนะครับการใช้งานเว็บไซต์ค้นข้อมูลทีนี้การใช้งานเพียงพิมพ์ข้อความพิมพ์ข้อความหรือคำที่ต้องการลงไป ในพื้นที่สำหรับการสืบค้นข้อมูลจะมีข้อปรากฏให้เห็นดูตัวอย่างนะเนี่ยเขาบอกว่าใช้พิมพ์คำว่าเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็จะมีคำขึ้นมาต่อท้ายเพียบไปหมดเลยเห็นไหมนะครับว่าเราต้องการคำว่าเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ด้านไหนบ้างนักเรียนจะต้องเจาะจงคำคือใช้คำที่เจาะจงกับเนื้อหาไปเลยนะครับที่นักเรียนต้องการยกตัวอย่างเช่นนักเรียนต้องการแรงโน้มถ่วงของโลกแต่นักเรียนไป search คำว่าแรงอย่างเงี้ยมันก็จะมีแรงรับแรงจ่ายแรงนู่นแรงนี่เยอะแต่เกิดนักเรียนใช้คำแบบเจาะจงลงไปเลยเช่นแรงโน้มถ่วงของโลกมันก็จะขึ้นเนื้อหาของแรงโน้มถ่วงของโลกเลยจะไม่ขึ้นแรงอื่นมาให้นะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเขาเรียกว่าการใช้คำที่เฉพาะเจาะจงลงไปนะครับนะครับเสร็จแล้วกด enter นะไม่ไปให้ครูด้วยปุ๊บนะทีนี้ตัวอย่างการค้นหาข้อมูลนั้นนะครับหากจะใช้ความหมายกว้างเกินไป เราจะได้ข้อมูลที่มีความหมายกว้างๆนะครับมีความหมายกว้างๆดังนั้นเราควรใช้คำที่ตรงประเด็น กระชับนี่ คุณครูไฮไลท์ไว้ตรงประเด็นและกระชับ เราจะได้ผลลัพธ์ตรงตามความต้องการนะครับ ดูเห็นไหมในหนังสือเรียนหน้า11ใช่ไหมครับถ้าเกิดนักเรียนต้องการเรียนรู้เรื่อง แรงแม่เหล็กนักเรียนกำลังศึกษาเรื่องแม่เหล็กอยู่ในหน้า41นะ11นักเรียนดูหนังสือคำว่า แม่เหล็กอยู่ สนใจเกี่ยวกับคำว่าแม่เหล็กนี้แต่นักเรียนใช้คำว่าแรง นักเรียนจะได้รับความหมายหรือข้อมูลแบบกว้างๆกว้างๆยังไงครูขยายให้ดู ถ้าเกิดนักเรียนต้องการแรงแม่เหล็กนะแต่เรียนพิมพ์คำว่าแรงคำเดียวมันก็จะมีแรงงานต่างด้าวแรงบันดาลใจแรงเงาแรงโน้มถ่วงแรงเสียดทานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ไม่ตรงกับความต้องการของนักเรียนความต้องการของนักเรียนก็คือแรงแม่เหล็กเพราะนั้นนักเรียนต้อง search คำว่า แรง แม่ เหล็ก ลงไปเลยทันทีเพื่อ เป็นคำที่ กระชับและตรงประเด็นที่เราต้องการ นะครับมันอยู่ในส่วนของหน้า41 42เห็นไหมครับ นี่คือการค้นหาข้อมูลเนาะทีนี้ในหน้า42เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นการค้นหารูปภาพ นะครับเป็นการค้นหารูปภาพ อันนี้เห็นไหมจากหน้านี้ก็คือจากในหน้าจอของคุณเนี่ยนะเขาบอกว่าหากเรียนระบุให้ตรงประเด็นคำว่าแรงแม่เหล็กนี้สิ่งที่จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแรงแม่เหล็กโดยตรงเลยเห็นไหมครับนี่แรงแม่เหล็กโดยตรงเลยในสิ่งที่เรียนต้องการเลยทีเดียว นะครับ หน้าต่อไปเขาบอกว่าในหน้า42นะในหนังสือเรียนจะอยู่ในหน้า42เขาบอกว่า หากต้องการค้นภาพเว็บไซต์ Google สามารถค้นหาได้เช่นกัน โดยพิมพ์คำหรือข้อความที่ต้องการค้นหาแล้วคลิกเมาส์เลือกคำว่าค้นรูป ตรงนี้ ไม่ขยายให้ครูเลือกคำว่าค้นรูป เห็นไหมครับจะมีคำว่าทั้งหมดแล้วก็ค้นรูปใช่ไหมนักเรียนพิมพ์คำว่าค้นรูปก่อนแล้วนักเรียนก็ค่อย พิมพ์ keyword หรือพิมพ์ keyword แล้วก็คำค้นรูปก็ได้แล้วแต่มันเลือกอย่างในอย่างหนึ่งได้นะครับเห็นไหมครับ คลิกเมาส์เลือกค้นรูปเสร็จแล้วจะมีรูปภาพเกี่ยวกับคำว่าแรงแม่เหล็กขึ้นมาเพียบเลยเห็นไหม นี่คือการใช้คำที่ตรงประเด็นและกระชับ นะครับหรือจะเป็นวิดีโอก็ได้เป็นคลิปวิดีโออย่างนี้ก็ได้นะครับหรือจะเป็นข่าวสารแผนที่แผนผังอย่างนี้ได้หมดนะครับ ทั้งนี้นะครับถ้าเกิดนักเรียนต้องการค้นภาพแล้วนักเรียนสนใจภาพนั้นอยากได้ภาพนั้นมาทำรายงานอยากได้ภาพนั้นมาประกอบการออกแบบปกหรือว่าทำ สิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับนักเรียนก็คลิกที่รูปนั้น คลิกที่รูปนั้นเลยเสร็จแล้วมันจะแสดงรูปภาพขึ้นมาอย่างตัวอย่างตัวนี้ นะครับ คุณครูเลื่อนไปหน้า43แล้วเนี่ย เสร็จแล้วให้เรียนคลิกขวา คลิกเมาส์ขวานะ คลิกเมาส์ขวาแล้วจะมีคำสั่ง pop up ขึ้นมาเห็นไหม pop up ขึ้นมามันจะขึ้นคำว่า save image as save image as ตัวนี้อย่างนี้ นะครับ เขียนไม่ทันใช่ไหมมันจะขึ้นนี่ มันจะขึ้นคำนี้ ให้เรียนคลิกตรงนี้หนึ่งครั้ง คลิกตรงนี้หนึ่งครั้งคลิกขวานะเมาส์มันมี2ปุ่มปุ่มซ้ายกับปุ่มขวาใช่ไหมเวลาเราเลือกพื้นที่ใดๆอ่ะเราจะเลือกในพื้นที่ปุ่มซ้าย แต่คลิกขวาก็คือจะเปิดเหมือนเขาเรียกว่าภาษาคอมพิวเตอร์เรียก property นะครับคลิกขวามันจะขึ้นกล่อง dialog ขึ้นมานะครับแล้วเรียนเลือกคำว่า save image as คุณครูพูดภาษาอังกฤษเยอะๆนะ ข้อสอบออกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ as เสร็จแล้วทำไงต่อปุ๊บเลื่อน ให้เรียนเลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการเก็บข้อมูลที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์เรานะครับ ที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์เรา มันจะขึ้นกล่องมาเรียนก็จะเซฟไว้ตรงไหนก็แล้วแต่ นะครับแล้วแต่นักเรียนที่ต้องการแล้วก็จำไว้ด้วยนะว่าเซฟไว้ตรงนี้ไม่ใช่ว่าหาไม่เจอแล้วก็ไปเซฟใหม่ นะครับ เสร็จแล้วนักเรียนก็กดปุ่ม Open เลือกโฟลเดอร์พื้นที่ปลายทางที่เราจะเก็บเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วนะครับพอสิ้นสุดพื้นที่ขาวๆแล้วนะครับ มันจะขึ้นเปลี่ยนเป็นคำว่า save ตรงนี้ นะครับ save ไปคำนี้ปุ๊บนักเรียนตั้งชื่อเลยตั้งชื่อตรงนี้ก่อนนะแล้วค่อยกด save นะ ตั้งชื่อตรงนี้ก่อน ตั้งชื่อ แล้วก็ค่อยกด save อันนี้ตั้งชื่ออันดับ1อันดับ2ตรงนี้ นะครับแล้วค่อยกด save นะครับ save หรือภาษาไทยเขาเรียกว่าบันทึก นะครับ เรียบร้อยแล้วสำหรับในส่วนของการค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต นะครับในส่วนของกิจกรรมแล้วนะฮะกิจกรรมนี้นะครับมันอยู่ในหน้า 44 เขาบอกว่าประยุกต์การใช้ข้อมูลตรงกับเรื่องราวที่สนใจได้ นะครับ เฉลย ง่ายๆเลย คำค้นถ้าเกิดวันเด็กแหละข้อมูลที่เรียนจะได้รับนะครับคือกิจกรรมวันเด็กประจำปีต่างๆหรือรวมสถานที่จัดงานวันเด็กถ้าเกิดนักเรียนค้นหาข้อมูลคำว่าวันเด็กนะงานวันเด็กตรงนี้นะ มันจะมีข้อมูลอย่างเงี้ยคร่าวๆขึ้นมาให้ นะครับถ้าเกิดใช้คำว่าวันเด็กล่ะมันก็จะเป็นคำขวัญวันเด็กประวัติวันเด็ก หรือวันเด็กแห่งชาติ มันก็จะเป็นประวัติความเป็นมาของเด็กความหมายของเด็กอะไรกิจกรรมเนี้ยนี่คือ การใช้คำค้นเป็นการประยุกต์ในการใช้คำที่ตรงประเด็นและกระชับตรงนี้นะครับ ผ่าน ทีนี้ การค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนะครับ ในกิจกรรมเนี่ยเขาบอกว่าให้นักเรียนค้นหาชื่อนักวิทยาศาสตร์และผลงานที่นักเรียนรู้จักมา4คน จากนั้นนำชื่อนักวิทยาศาสตร์เนี่ยมาเขียนลำดับตามช่วงเวลาของแต่ละคนคำว่าช่วงเวลาคือช่วงเวลาที่เขาได้ประดิษฐ์คิดค้นในด้านวิทยาศาสตร์นะครับตัวอย่างตรงนี้ก็คือ 1 กาลิเลโอ นะครับในปีนี้2564ถึง64 1642ตรงนี้นะครับเขามีหน้าที่เขาประดิษฐ์ คิดค้นกล้อง โทรทัศน์ ไว้สำหรับดูดาว นะครับนี่คือกาลิเลโอ ส่วนคนที่2ตรงนี้นะครับเซอร์ไอแซคนิวตัน เซอร์ไอแซคนิวตัน เขาเป็นคนคิดค้น กฎแรงโน้มถ่วงของโลก นะครับ คนที่3โทมัสอดิสัน โทมัสอดิสัน ประดิษฐ์หลอดไฟฟ้า นะครับโทมัสอดิสันคนนี้ ประดิษฐ์หลอดไฟฟ้านะครับคนที่4โรเบิร์ต ไอน์สไตน์ โรเบิร์ต ไอน์สไตน์ นะครับแต่งตั้งเขาบอกว่า ทฤษฎีสัมพันธภาพ ไอเบิร์ต ไอน์สไตน์อะไรเนี่ยทฤษฎีตั้งสัมพันธภาพนี่คือตัวอย่างนะครับ แล้วก็มาเรียบเรียงคำในการค้นหาข้อมูลอย่างนี้ตามคลิปตามวิดีโอตามระยะเวลาที่เรียนค้นหามาได้นะครับ มีคำถามอยู่3คำถามนะครับในหน้า45นะครับ มีคำถามอยู่3คำถามในหน้า45นะเขาบอกว่าการค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตเพื่อทำกิจกรรมของข้อ1และข้อ2นี่ข้อ1อยู่ไหนอะ ข้อ1อยู่นี่ แล้วข้อ2อยู่นี่ นักเรียนใช้คำค้นอะไรได้บ้าง นักเรียนใช้คำค้นอะไรบ้าง1งานวันเด็ก วันเด็กแห่งชาตินักวิทยาศาสตร์และนักวิทยาศาสตร์โลก นะครับนี่คือคำเฉลยเนาะนะครับข้อ2เขาบอกว่าจากการทำกิจกรรมนักเรียนค้นหาข้อมูลหลายแหล่งข้อมูลใช่หรือไม่ใช่เราต้องค้นหาข้อมูลในเว็บไซต์ในแต่ละหน้าแต่ละหน้า ค้นหาข้อมูลนะครับและเอาข้อมูลแต่ละที่เนี่ยมาเรียบเรียงข้อมูลใหม่อะไรใหม่ นะครับ ข้อ 3เขาบอกว่าจากข้อมูลในการสืบค้นซึ่งมีมากกว่า 1 แหล่งข้อมูลนั้น นักเรียนมีวิธีการเลือกแหล่งข้อมูลอย่างไรตอบเลือกจากเว็บไซต์ของหน่วยงานราชการที่เพราะหน่วยงานนี้มีความน่าเชื่อถือ นะครับ นี่คือ เขาเรียกว่าอะไรอะ คำตอบที่ถูกต้องนะครับ ครูแนะนำนะครับข้อสอบเขาบอกว่าข้อใดเป็นเครื่องมือในการค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต นะครับ 1 ตัวอย่างนะ search keyword 2 search engine 3 search inbox 4 web index ใช้คำว่าอะไรครับ คำที่ใช้ในการค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต มีชื่อว่าอะไร 1 search keyword 2 search engine 3 search index 4 search web ใช้คำว่าอะไรครับ ใช้คำว่า search engine นะครับ search engine ตัวนี้ นะครับโอเคโอเค เลื่อนต่อมาเดี๋ยวมันจะไม่จบ แต่น่าจะจบแล้วนะ กิจกรรม จะเห็นได้ว่าสรุปเขาสรุปมาให้หน้าสุดท้ายแล้ว เว็บไซต์ค้นหาข้อมูลจะแสดงข้อมูลหรือเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องมากมายเราสนใจสามารถคลิกดูได้ทันทีและข้อมูลต่างๆเหล่านั้นจะเป็นไปได้ที่ข้อมูลเรื่องเดียวกันอาจมีเนื้อหาที่แตกต่างกัน ซึ่งการนำข้อมูลมาใช้นั้นจะต้องพิจารณาถึงผู้สร้างเว็บไซต์หรือผู้นำเสนอข้อมูลนั้นๆด้วยนะครับ ในการนี่คือสรุปมาให้แล้วเนี่ยเขาบอกว่าการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลที่ได้อาจประเมินจากประเภทของเว็บไซต์ ซึ่งหากเป็นเว็บของหน่วยงานราชการ สำนักข่าวหรือองค์กรต่างๆความน่าเชื่อถืออาจมากกว่าเว็บไซต์ที่สร้างโดยบุคคลทั่วไป นอกจากนี้เมื่อเวลาผ่านไปข้อมูลต่างๆอาจจะต้องมีการปรับให้ทันสมัยดังนั้นเราควรพิจารณาวันที่เผยแพร่ข้อมูลด้วยนะครับนี่คือสรุปในส่วนของการค้นหาข้อมูลนะครับ โอเค นี่คือตัวอย่างนะที่ใช้คำว่ากรุงเทพมหานครนะครับจะเป็น เว็บไซต์ที่หน่วยงานราชการนะหน่วยงานราชการก็จะเป็นเห็นไหมครับ .go.th ตัวนี้นะครับเว็บไซต์หน่วยงานราชการของกรุงเทพนะครับ อันนี้ก็คือ การใช้อินเทอร์เน็ต บางที่ก็เขียนเป็นภาษาวิชาการนะครับบางเว็บไซต์เขียนภาษาพูดรวมทั้งภาพเสียงและภาพเคลื่อนไหวตรงนี้ นะครับ หากนำมาใช้อาจต้องปรับให้เหมาะสมกับการนำเสนอนะครับเช่นการนำข้อมูลมาทำรายงานจะต้องนำข้อมูลมาเรียบเรียงให้เป็นภาษาสำหรับผู้อ่านรายงานนะครับและต้องอ้างอิงนี่ตัวนี้สำคัญเลยเพราะฉะนั้นจะโดนลิขสิทธิ์อย่างมากนะครับต้องอ้างอิงแหล่งที่มาของข้อมูลเอามาจากเว็บไหนเว็บไซต์ไหนเวลาไหนวันที่เท่าไหร่ นะครับใครเป็นคนเขียนในหน้าเว็บไซต์นั้นนะครับอ้างอิงเขาถ้าเกิดไม่อ้างอิงเราไปใช้ประโยชน์เนี่ยเขาสามารถฟ้องร้อง โดนลิขสิทธิ์ได้นะครับ เนี่ยการค้นหาข้อมูลนะนี่ตัวอย่างนักเรียนนำข้อมูลข่าวสารจากเว็บไซต์อพวชนี่คือเว็บไซต์ของอะไรลูก องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติเห็นไหมครับ นักเรียนจะต้องระบุด้วยว่ามาจากเว็บนี้ เมื่อวันที่ นี้ด้วย นะครับ สองส่วนนะมาจากเว็บไซต์นี้เมื่อวันที่เท่านี้นะครับที่สำคัญนะครับ ใครน่าเชื่อถือว่ากัน ใครจะน่าเชื่อถือ ใช่ไหม โอเคนะครับจบและในส่วนของการใช้คำค้นหาทางอินเทอร์เน็ตนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ครูก็ขอพูดเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ